เจริญพร ไม้รางข้าวหมูหรือทางเหนือเรียกว่า หางหมูหางเกียเข้าหมู นะให้อาหารหมูนั่นแหละนะที่เขาเจาะจากไม้เป็นท่อน ต้องใช้เจาะนะ แต่ใช้เจาะเอาไม้เป็นท่อนมาเจาะเป็นรางแล้วก็ เอาอาหารใส่เลี้ยงหมูคราวนี้ ไม้รางข้าวหมูอันเนี้ย ที่ดีที่ครูบาอาจารย์นำมาทำเป็นวัตถุมงคลนั้นนะ ก็จะมีมีเอกลักษณ์อยู่ว่าการจะเลี้ยงให้อาหารหมูประเภทนี้นี่เขาเลี้ยงปล่อย นะเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติเวลาเขาให้อาหารหมูนี่เขาจะเอาไม้เคาะ เสียงดังพอหมูไม่ได้ยินเสียงมันก็จะวิ่งมานะพากันมากิน นะเป็นอย่างนี้นะกินจนรางทะลุ <laughs> รางทะลุเลยหมูกัดจนทะลุ โยมลองคิดดูว่าไม้ที่นั้นหนากลัวหมูมันจะกัดจะกินจนทะลุเนี้ย ใช้เวลากี่ปี นะ บางอันเนี่ยร้อยปีก็มี ห้าสิบหกสิบปีก็มี เมื่อรางทะลุแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์ ท่านก็ ไปขอ นะเขาเรียกว่าพีเอามานะเอามาบด บ้างบางบางครูบาอาจารย์บางท่านก็ ทำเป็นท่อนเหมือนเรามาทำคล้ายๆประหลัดขิกแต่ถ้าไม่ได้แกะประหลัดขิกทำเป็นท่อนเฉยๆแล้วก็จานอักขระนะ ส่วนมาก ไม้รางหมูเนี่ย จะเด่นเรื่องของโภคทรัพย์ นะเรื่องของการทำมาค้าขายซื้อง่ายขายคล่องอะไรต่างๆนานานี้เพราะว่าถือเคล็ดว่าหมูเนี่ยกินไม่เลือกกินจนหมดกินจนเกลี้ยง นะถ้าเราขายข้าวขายของเปิดร้านไม่ว่าร้านอาหารก็ดี นะทำธุรกิจอะไรก็ดีมันจะคล่องตัวไปหมดโยม นะอันนี้โดยอุปเทศทั้งหลายแหล่เนี่ยนะก็เป็นศาสตร์วิชาอีกวิชาหนึ่งส่วนมากครูบาอาจารย์จะนำมาทำเป็นตะกรุดและเอาผงไม้รางหมูนี่พอก ตะกรุดที่ลงก็เป็นตะกรุดโภคทรัพย์เจริญพร